แพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลชุมชนไม่ได้ทำงานในเฉพาะโรงพยาบาลนะคะ และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราออกมาดูแลผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลค่ะ ก็จะมีทั้งเคส IMC หรือว่าผู้ป่วยที่กำลังอยู่ในระยะฟื้นฟูระยะกลางนะคะ การได้ออกมานอกโรงพยาบาลออกมาหาผู้ป่วยในชุมชนเชิงรุกแบบนี้ทำให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน การใช้ภูมิปัญญา การใช้สมุนไพรพื้นบ้าน รวมถึงการละเล่นพื้นบ้านของน้องคนนี้ อันนี้คือเครื่องเล่นที่คุณลุงคุณตาของเขาเคยทำไว้ให้ก่อนป่วยจ้า
กำมือหมอสุดแรงเลย
ผู้ป่วยอีกหนึ่งกลุ่มที่เราต้องมาติดตามเยี่ยมบ้านก็คือในกลุ่ม palliative care หรือว่าผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลแบบประคับประคองนั่นเองค่ะ ในกลุ่มนี้เราก็จะเน้นให้ผู้ป่วยกินอิ่มนอนหลับมีคุณภาพชีวิตที่ดี การแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนจีน ก็เป็นอีก2ศาสตร์ที่ช่วยดูแลผู้ป่วยได้ค่ะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์ 100% จึงจำเป็นต้องมีหมอ3หมอในชุมชนค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าหมอ3หมอมีใครบ้าง ตอนนี้หิวมากขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาชมโขงกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดี